สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ ก็ต้องขอโทษด้วยค่ะที่มาออกรายการช้าเพราะมัวยุ่งเกี่ยวกับการทำบ้านนิดนึงนะคะ ก็เลยวุ่นวายนะคะ ก็เลยชับล่าล่าช้าแต่ว่าบ้านก็ใกล้เสร็จเต็มทนแล้วนะคะ ก็คงจะเอารูปสวยๆมาส่งใน Facebook ให้ทุกท่านดูเนาะนะคะ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวเองก่อนละกันนะคะ อาจารย์เอ่อ เอ่ออาจารย์ต่าย อาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณนะคะ สอนด้วยว่าด้วยวิชายิปซีถอดรหัสนะคะ เป็นการเอาวันเดือนปีเกิดมาบวกลบคูณหารออกมาเป็นรหัส รวมไปจนถึงเอ่อยิปซีจากเอ่อเจ็ดตัวเก้าฐาน โหราศาสตร์เจ็ดเอ่อ ลายมือโง่เฮงนะคะ และวิชาที่ไม่พูดไม่ได้ก็คือวิชาดาวนำโชคค่ะนะคะ ที่นำพาเอาเอาความร่ำรวยมาให้ทุกๆคนรวมถึงอาจารย์ต่ายด้วยนะคะ เป็นการคิดค้นวิชาศาสตร์นี้ขึ้นมาของอาจารย์ต่ายเนี่ยมาถึงเข้าสู่ปีที่ สิบเจ็ด แล้วนะคะ ท่านใดอยากเรียนก็เข้ามานะคะ แล้วก็อีกวิชาหนึ่งที่ ถามกันมาเยอะกับวิชา สูตรหนึ่งนะคะ สูตรหนึ่งเนี่ย ข้อดีของมันก็คือ เดี๋ยวเราค่อยพูดตรงนั้นละกันเนาะนะคะ ก็แนะนำไปเสร็จแล้วนะ ก็ขอแสดงความดีใจค่ะนะคะ ดีใจมากๆเลยกับสมาชิกกลุ่มของ วี ไอ พี ค่ะ ถูกเจ็ดหกกันลืมลืมหกเจ็ดเจ็ดหกลืมลืมกันเลยนะคะ แล้วก็เมื่อวันงานไหว้ครูค่ะ อาจารย์ได้มีบอกกับทาง กลุ่มที่เป็น ของชมรมโหราอาจารย์เจษฎาคำไหลค่ะนะคะ อาจารย์บอกไปเลยค่ะ งวดนี้เน้นหกเจ็ดนี่เต็มๆเลยค่ะ เป็นช่วงของฟันธงแล้วช่วงของโค้งสุดท้ายด้วยนะคะ ประมาณนั้นเป็นงานไหว้ครูของพ่อเจตนะคะ ประมาณนี้แล้วก็อาจารย์ก็ไปร่วมงานทุกปีกับ งานไหว้ครูเนาะนะคะ เพราะว่าอาจารย์ก็เป็นหนึ่งคนเป็นคนหนึ่งที่เป็นลูกศิษย์ของพ่อเจตเช่นเดียวกันค่ะนะคะ ก็ขอให้ลูกศิษย์ทุกๆคนรวมถึงครูบาอาจารย์ของอาจารย์ต่ายด้วยมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็รวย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 กันทุกคนค่ะนะคะ แล้วก็มาดูผลงานกันดีกว่าค่ะนะคะ ว่าผลงานเป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูในส่วนของทักษะพารวยค่ะ นะคะอันนี้อยากให้ทุกคนคอยติดตามมากๆนะคะ เพราะเลขเข้าทุกงวดนะคะ เข้าทุกงวดจริงๆนะคะ จะ สามปีจะหลุดสักครั้งหนึ่งอ่ะเนี่ยน่าสนใจนะ อืมนะคะ งวดนี้นะคะออกวันจันทร์ค่ะสองแปดบนไอ้สองแปดล่างนะคะ แล้วก็เจ็ดหกหกเจ็ดบนค่ะนะคะ จัดเต็มๆกันเลยนะคะ แล้วก็ เลขของพ่วงเพชรนี่นะคะพ่วงเพชรนะคะ ก็ไปเข้าอยู่ที่เลขสองค่ะเลขวิ่งเนาะงวดนี้จะพิเศษหน่อยนึงเดี๋ยวอาจารย์จะจัดในเลขของจับคู่ให้เพราะหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันไม่เคยเข้าเข้าแค่ตัวเดียวอะไรอย่างนี้เนาะนะคะ ต่อไปค่ะเอ่อเลขเด็ดตาทิพย์อันนี้ต้อง present นิดนึงเนาะ นะคะ อ่าอย่าลืมนะคะสำหรับ เอฟ ซี เก่าๆเนี่ยจะทราบเลยนะคะแฟนคลับอาจารย์เนี่ยจะทราบว่าเก้ากับหกตัวเดียวกันจอนขอแค่ตัวเดียวไม่มีหนึ่ง หนึ่งกับเจ็ดเป็นเลขแฝงอะค่ะหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันสามกับแปดตัวเดียวกันไม่มาใหม่จอนขอแค่ตัวเดียวนะคะมันมีโอกาสของการกลับหัวได้เนาะนะคะก็ค่าเต็มๆค่ะเจ็ดหกหกเจ็ดเนาะประมาณนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของสองตัวล่างนะคะก็สองแปดนะคะแล้วก็ส่วนของสามตัวก็สองหนึ่งสองนะคะแล้วก็ หกเก้าเจ็ดนะคะแล้วก็เจ็ดเจ็ดสองแปดนะคะประมาณนี้เลยเนาะนะคะแล้วก็กลุ่มของที่เป็น วี พี อะค่ะจะได้เลขเด่นจากอาจารย์หนึ่งตัวนะคะนะเป็นตัวแดงเนาะเลขเด่นอาจารย์ให้เด่นเจ็ดค่ะนะคะพอเด่นเจ็ดปุ๊บทำยังไงล่ะอาจารย์นะก็ เข้ามาดูในส่วนของสูตรหนึ่งค่ะนะคะหลายท่านสอบถามเข้ามาวิธีการดูสูตรหนึ่งใช้อย่างไรนะคะก็ สูตรหนึ่งของอาจารย์จะมีสองสูตรนะคะสูตรหนึ่งกับสูตรสองเนาะสูตรหนึ่งนะคะก็ สูตรหนึ่งเนี่ยข้อแตกต่างของสูตรหนึ่งกับสูตรสองก็คือสูตรหนึ่งไม่ ไม่เบิ้ลหามไม่นับนะคะวันนี้สมองเบอร์เบอร์ <laughs> สูตรหนึ่งเบิ้ลหามไม่นับเพราะอะไรอ่ะเอาไม่อยู่ค่ะนะคะแต่ถ้าเป็นสูตรสองไม่หวั่นแม้หวั่นมามากจะเบิ้ลจะหามจะต้องเอาอยู่นะคะงวดนี้อาจารย์ให้เด่นที่เจ็ดในกลุ่มของ วี พี ลากเจ็ดลงมาค่ะเจ็ดหกแปดหวยออกแปดหกเจ็ดนี่นะเป็นไงเป็นไงโอ้โหธรรมดาที่ไหนบอกได้เลยว่าเข้าทุกงวดถ้าไม่เบิ้ลหามนะคะอ่าอย่างนี้เลยเนาะใครมีสูตรก็งัดมาดูจริงไหมที่อาจารย์พูดนะคะ แล้วก็ เอ่อ ราศีไหนจะจับเงินล้านสำหรับท่านที่ชอบอดควรมาว่าเลขเยอะเลขเยอะก็ให้ไปดูในราศีเนาะราศีอาจารย์ให้เจ็ดหกอยู่ในราศีตุลค่ะนะคะก็คิดว่าทุกท่านน่าจะรวยกัน วันนี้ก็คนรวยเยอะนะก็เข้ามาทักแต่บางคนน่ะ อ่าอ๋อ เนาะบางคนก็บ่นมาอดคนมาบอกอาจารย์ไหนบอกว่าเลขหนึ่งเป็นนางสาวไทยเลขเจ็ดเป็นรองนางสาวไทยเอาก็เข้าไหมล่ะ <laughs> เนาะนะคะเพราะเอิญว่าเลขหนึ่งนางสาวไทยอ่ะไปทำศัลยกรรมมา <laughs> นะคะจับได้เลยทุกตัดคะแนนตัดสิทธิ์กันประกวดเลยก็เลยได้เจ็ดมาเป็นนางสาวไทยแทนเนาะนะคะอืม <laughs> นะคะโอเคแล้วก็ส่วนของราศีไหนจับเงินล้านอยู่ในราศีตุลคือเจ็ดหกหกเจ็ดนั่นเองค่ะนะส่วนดับร่างดับร่างวันนี้เอาไม่อยู่ค่ะนะคะเอาไม่อยู่เนาะหลุดสองแปดค่ะทั้งๆที่เลขสองแปดพูดเลยว่ามายากมากๆนะคะแล้วก็หลุดโผมาได้จนได้เลยนะคะก็หลุดที่เลขสองแปดเอาไม่อยู่ค่ะนะคะต่อไปค่ะเลขดับบนนะคะงวดของวันที่สิบหก สิงหาคมงวดนี้ออกอยู่ที่เลข หกเจ็ดเนาะก็มาสแกนดูกันตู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  ตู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 นั่นบอกเลยค่ะเลขดับบนของเราเอาอยู่เอาอยู่อีกแล้วนะคะอ่าอย่างแบบเยี่ยงนี้เองเลยเนาะนะคะเรามาดูกันว่าแล้วงวดนี้ ดับอะไรเราก็มาดูกันนะคะในส่วนของเลขดับบนนะคะอาจารย์ให้ดับคือห้าแปด แปดหนึ่ง แปดสี่ สี่ห้า สามสี่ สองหนึ่ง หนึ่งศูนย์ ห้าสอง หนึ่งแปด ห้าหก ศูนย์ศูนย์ ห้าสี่ สามหนึ่ง แล้วก็ห้าห้าค่ะ นะนี่คือดับบนเนาะนะคะเอาลืมไปอ่ะแคปหน้าจอไว้นะคะหนึ่งสองสามแคปเจอ หนึ่งสองสามแคปเจอ หนึ่งสองสามแคปเจอ หนึ่งสองสามแคปเจอโอเคค่ะขออนุญาตวางเนาะนะคะ ก็เอ่อ ก็ต้องดีใจกับกลุ่มของ วี พี ด้วยนะคะแล้วก็ท่านที่เข้ามารับฟังเนาะบางท่านก็ โชคดีบางท่านก็โชคไม่ดีเป็นเรื่องธรรมดาค่ะเพราะหวยแปลว่าหอยหีบคือหายนะ อ่าวอแหวนวอดวายยอยักษ์ย่อยยับนะคะก็เล่นพอประมาณพอสมควรเนาะถ้าหากแม้ว่าเรายังไม่ได้มาเรียนวิชาดาวนำโชคแนะนำอย่าเล่นเยอะค่ะเล่นพอประมาณของปากของคอ ให้ให้พอมีค่าขนมค่ากับข้าวกันก็พอละเนาะนะคะเพราะอะไรล่ะเพราะเราจะไม่รู้เลข ฟันธงออกมานะคะว่ามันจะเป็นเลขอะไรเลขอะไรนอกจากกลุ่มของ วี พี เท่านั้นก็ถามอีกว่ากลุ่ม วี พี เข้าไงคะนะคะก็แนะนำค่ะเพียงแค่คุณบูชาหินหนึ่งเส้นอาจจะเป็นพี่ไหมเศรษฐีนะคะทำไมถึงแนะนำพี่ไหมเศรษฐีเพราะไหมเศรษฐีจะมีตัวเลขขึ้นอย่างเงี้ยค่ะนะคะจะมีตัวเลขขึ้นเนาะนะคะคุณก็เอาตัวเลขเนี้ยไปเสี่ยงโชคได้เพราะหลายท่านเลยที่นำเลขตัวเนี้ยไปเสี่ยงโชคแล้วก็มีโชคเกิดขึ้นนะคะบางคนก็ถูกสามตัวบางคนก็สองตัวเนาะหนึ่งเส้นจะได้ วี พี ของอาจารย์ต่ายห้างวดค่ะนะคะและ ได้ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะได้สูตรหนึ่งฟรีหนึ่งสูตรใช้ได้ตลอดชีพค่ะถ้าสามเส้นนะคะคุณก็จะได้ วี พี ของอาจารย์ต่ายสิบห้างวดนะคะแล้วก็ได้ส่วนลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะและได้ทั้งสูตรหนึ่งและสูตรสองนี่คือข้อดีของมันนะคะอาจจะเป็นพี่หินถูกหวยค่ะใครที่มีโชคลาภแล้วเหมือนเฉียดไปเฉียดมาสามารถเลือกซื้อได้นะคะหรือจะเป็นพี่ไทเกอร์ไอก็ได้นะคะหรือพิมพ์เข้ามาในไลน์อันนี้เลยนะคะหกศูนย์แปดหนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้าเก้าแปดเจ็ด ไอ ดี ไลน์ค่ะศูนย์แปดหนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้าเก้าแปดเจ็ดเป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์สอบถามเข้ามาค่ะว่าจะเรียนใช้ จะเรียน ยังไงหรืออยากจะเข้ากลุ่ม วี พี พิมพ์คำว่าขอดูรูปนะคะหรืออยากจะทำบุญกับอาจารย์ต่ายก็พิมพ์คำว่าขอเลขบัญชีบัญชีบุญกับอาจารย์ต่ายได้เลยนะคะที่หมายเลขนี้เนาะนะคะวันนี้อาจารย์ต่ายก็คงอาจจะต้องบ๊ายบายค่ะแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์วันนี้คงจะต้องสวัสดีค่ะบ๊ายบายและพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ